เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ตรงกับวันแรมสิบห้าค่ำ เดือนยี่ ศุกร์ที่เก้ากุมภาพันธ์ พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัดหัวลำโพงพระอารามหลวง ซึ่งมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมสุธี ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่ง เจ้าวาด วัดหัวลำโพงได้ให้มีการบรรยายแสดงธรรม หัวข้อธรรมะที่จะได้นำมา บรรยายในวันนี้ เกี่ยวกับเรื่องที่พึ่ง ทั้งสี่ประการ ทีปธรรมคือธรรมเป็นที่พึ่งของชาวโลก ชาวโลกทั้งหมด ทุกคนก็ต้องการให้ชีวิต มีความสุขมีที่พึ่งห่างไกลจากความทุกข์ คนเราถ้ามีที่พึ่ง ที่พำนัก ทำให้ชีวิต อยู่แบบสงบร่มเย็น ไม่มีปัญหา ถึงมีปัญหาก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ เพราะฉะนั้นที่พึ่งทั้งสี่อย่างคืออย่างที่หนึ่ง คนเราต้องมีที่พึ่งก็คือความเพียรพยายาม มุ่งมั่นมุมานะ จริง ต่อเป้าหมาย อย่างที่สอง ไม่ประมาท คือการอยู่ด้วยสติ ด้วยความรอบคอบระมัดระวังสำรวมระวัง อย่างที่สาม การสำรวมระวัง ตา หูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยดูแลคุ้มครองเขาให้ดีและอย่างสุดท้ายอย่างที่สี่ ฝึกฝน อินทรีย์ ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ย ทุกคนมีหน้าที่ฝึก ให้ดี ให้เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นหลักธรรมทั้งสี่อย่างนี้ อย่างข้อที่หนึ่งคือความเพียร ความเพียร แปลว่าสิ่งที่ ระมัดระวัง พยายาม มุ่งมั่น เอาจริง เพียรมาจากคำว่าวีระแปลว่ากล้ากล้าที่จะทำจริง แก้ไขจริง อย่างที่หนึ่งก็คือเพียรระวังอย่าให้สิ่งไม่ดีมันเกิดขึ้นกับชีวิต ชีวิตคนเราเนี่ย เพราะว่ายังเป็นปุถุชน สติ มีบ้างหลุดบ้างเผลอบ้าง ประมาทบ้าง สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปกติ แต่หน้าที่ของเราก็เพียรพยายามเนี่ยให้ชีวิต อยู่ในร่องรอยของ ความดีให้มากที่สุด เขาเรียกว่าสติเนี่ย อยู่กับเรา มากกว่าขาดสติ เพราะฉะนั้นคนเราถ้ามีสติแล้วมันก็ระวังป้องกันสิ่งไม่ดีเนี่ย จะพลั้งเผลอจะพลาดไปเนี่ย โอกาสมันก็น้อย สิ่งไม่ดีมันก็เกิดขึ้นกับชีวิตน้อยคนเราเดินทางเนี่ย ก้าวเดิน ทุกอย่างก้าวของเราเนี่ยถ้าเรามีสติระมัดระวังป้องกัน ขณะเดินก็รู้ว่าเดิน ถ้าเราเดิน เมื่อลอยเมื่อไหร่เปรียบเสมือนคนเราเดินไปแต่ไม่มองหนทางเดินเนี่ย โอกาสจะผิดพลาด จะหกล้มจะเกิดปัญหามันก็เกิดขึ้นได้ง่ายเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือเพียรระวัง ป้องกัน ชีวิตคนเราเนี่ยจะเข้าไปเกี่ยวข้องสิ่งใดแล้วเนี่ย ให้เกี่ยวข้องในสิ่งที่ให้มันเกิดคุณมากกว่าโทษ จะรับประทานสิ่งใดแล้ว ไอ้สิ่งโทษมันก็มีแต่ขอให้มันมีน้อยกว่าสิ่งที่ดี คนเราเนี่ย จะลงมือ ปฏิบัติ หน้าที่การงานเนี่ย ในท่ามกลางของธรรมชาติไม่ว่าหนาวไม่ว่าร้อนฤดูฝนเนี่ย มันก็ต้องพร้อมที่จะ ผจญภัยกับธรรมชาติ แต่ก็ ให้สิ่งเหล่านั้นมันเป็นอุปสรรคเป็นปัญหากับชีวิตให้น้อย ประโยชน์ได้มากกว่าปัญหาที่มันเกิด เพราะฉะนั้นสิ่งไหนไม่ดีก็ระมัดระวังป้องกัน อย่าให้มันเล็ดลอดเข้ามาในชีวิต มาในที่การงานของเรา อย่างที่หนึ่งคือระวังป้องกันเต็มที่ เมื่อมันเล็ดลอดเข้ามาแล้วเรามีเพียรพยายามเต็มที่แล้ว ระมัดระวังเต็มที่แล้วโอกาสผิดพลาดเข้ามาสู่ชีวิตทั้งร่างกายและจิตใจของเรา หน้าที่ของเราคือรีบบำบัด รักษา ดึงสติให้กลับมาเร็วที่สุดเปรียบเสมือนคนเราเนี่ย สะดุดหกล้มเนี่ยหน้าที่ของเราก็รีบลุก รีบ ชำระร่างกายให้มันกลับคืนมาเป็นปกติเหมือนเดิม บางสิ่งบางอย่างระมัดระวังเต็มที่แล้วมันก็เกิด หน้าที่ของเราก็คือแก้ไข คนเรามีโอกาสผิดพลาดได้แต่ผิดพลาดแล้วต้องรีบแก้ไขความถูกต้องก็กลับคืนมา ระมัดระวังไม่ให้มันเกิด เมื่อมันเกิดแล้วก็ต้องรีบแก้ไข และสิ่งไหนเป็นความดีงามชีวิตคนเราเนี่ย มันต้องต้องมีความดีมากกว่าความไม่ดีไอ้สิ่งไม่ดีมันก็ต้องมีแหละชีวิต ตราบใดที่เรายังเป็นปุถุชน ยังมีกิเลส แต่ความดีมันต้องมากกว่าความไม่ดี เหมือนร่างกายของเราเนี่ย ร่างกายที่แข็งแรง มันมากกว่าเชื้อโรคที่มันแฝงอาศัยอยู่ในร่างกาย แต่ความ แข็งแรงของเรามันอ่อนแอภูมิต้านทานมันลดน้อยถอยลงเมื่อไหร่ เชื้อโรคที่มันแฝงอาศัยอยู่มันก็จะแสดงตัวปรากฏออกมาทันทีเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือ สร้างภูมิต้านทาน คือให้ร่างกายแข็งแรง ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน เราจะ ทำชีวิตให้อยู่ดีมีความสุขได้มันก็ต้องสร้างความดี เพื่อต่อสู้กับสิ่งที่ไม่ดี เมื่อความดีปรากฏแล้วก็ต้องรักษา ดีมันก็ต้องดีไปเรื่อยๆ ถ้าดี ครึ่งๆกลางๆเนี่ย มันก็ได้ มีประโยชน์เหมือนกัน แต่มัน ได้ประโยชน์น้อยเพราะฉะนั้นดีมันก็ต้องดีให้ตลอดก็เรียกทำความดีต้องการรักษาความดีเอาไว้ ความดีเนี่ยสร้างไม่ยากแต่การจะรักษาความดีให้เสมอต้นเสมอปลายเนี่ยมาทำได้ยากเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือเมื่อสร้างความดีให้เกิดขึ้นแล้วเนี่ย เมื่อมีโอกาสเวลาได้กระทำความดีแล้วก็รีบทำ ลงมือปฏิบัติให้เต็มที่แล้วก็รักษาความดีไปเรื่อยๆนี่คือข้อที่หนึ่ง เพียรพยายาม ป้องกันไม่ให้สิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับชีวิตและรักษาสิ่งที่ดีที่มันเกิดขึ้นแล้วให้มันเจริญงอกงามไปเรื่อยๆ ข้อที่สอง อย่าประมาทในชีวิต ลักษณะของการไม่ประมาทก็คือการอยู่ที่ มีสติคอยกำกับระมัดระวัง อยู่กับตัวเราตลอดเวลาเนี่ย ที่ชื่อว่าสติก็เพราะว่ามันระลึกได้ ระลึกถึงอดีต ที่ผ่านมา หลายวันวันนี้ หรือระลึกถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็เรียกมีสติ ทั้งย้อน ทั้งในอนาคต เมื่อคนเรามีสติเนี่ยจิตใจมันจะสงบ มั่นคงนิ่ง จะไม่หวั่นไหวอะไรง่ายๆ ลักษณะของคนขาดสติเนี่ยจะงุนง่านสับสนวุ่นวาย จิตมันฟุ้ง ก็เรียกว่าขาดสติสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวมันจะตกใจได้ง่าย คนที่ตกใจได้ง่ายเป็นคนที่ขาดสติ คนที่มีสติเนี่ย จะ สงบนิ่งระงับ ไม่แสดง ไม่ว่าดีใจหรือเสียใจเนี่ยเขาจะไม่แสดงออกให้ปรากฏ แต่เขาจะอยู่ด้วย การรู้เท่าทัน เขาเรียกว่าปัญญาเนี่ยมันมองเพ่งดูตลอดเวลา รู้ว่าจะจัดการอย่างไร คนตกใจเนี่ยตกใจก็รู้ว่าตกใจ แต่ก็เก็บอาการได้เนี่ยเขาเรียกคนมีสติ ไม่เตลิดจนเกินไป ไม่ วิตกกังวลจนเกินไป เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ด้วยสติเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ด้วยคุณธรรมของสัตบุรุษ คุณธรรมของสัตสัตบุรุษคือ เป็นบุคคลที่ มีคอย หลักธรรม คอยประคับประคองชีวิตตลอดเวลา เพราะฉะนั้นความไม่ประมาทเนี่ย เมื่อสรุปแล้วก็คือ เขาไม่ประมาทในวัย ชีวิตคนเราเนี่ยอย่าประมาทในวัย อย่าประมาทในความไม่มีโรค คือเราไม่รู้ชีวิตร่างกายของเราเนี่ย ที่มันแฝงอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยมันโรคอะไรบ้างเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือดูแลสุขภาพ ทั้งร่างกายทั้งจิตใจ ให้เขาอยู่ในภาวะที่สมบูรณ์พร้อมที่จะ ดำเนินชีวิต ไปสู่เป้าหมาย ถ้าคนเราประมาทแล้วเนี่ยมันจะไม่ใส่ใจไม่สนใจสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจ จิตใจก็ไม่สนใจดูแลเขาคุณธรรมความดีก็ไม่ให้เขาได้ ลด ดื่มปีติของความดีงามชีวิตคนเราเนี่ย จะขาดอะไรก็ขาดได้แต่อย่าขาดความดี จะดีมากดีน้อยก็ต้องมี เพราะฉะนั้น ไม่ประมาทใน ชีวิตคือความดีก็ต้องปรากฏไอ้สิ่งไม่ดีมันก็ต้องลดละ คือคนเราถ้ามีสติอยู่กับตัวตลอดเวลานะจะไม่ประมาทในวัย จะไม่ประมาทใน เชื้อโรค โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเราอย่าดูหมิ่นเขาว่าเรายังอายุยังน้อยยังหนุ่มยังสาวยังไม่ วัยชราโรคภัยไข้เจ็บคงไม่มาเบียดเบียน เพราะโรคภัยไข้เจ็บน่ะมันตอบไม่ได้มันบอกไม่ได้ว่าจะมาหาเราเมื่อไหนเวลาไหน มันอยู่ที่ว่าร่างกายของเราเนี่ยสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนถ้าอ่อนแอเมื่อไหร่เขาแสดงตัวปรากฏทันทีก็เรียกว่ามันแอบมันนอนอยู่หลับอยู่ แต่ถ้าเราประมาทเมื่อไหร่ไปเปรียบเหมือนกับไปปลุกให้เขาฟื้นเขาตื่นมาเมื่อนั้น เขาแสดง อาการให้เห็นแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ยากที่จะแก้ไข หน้าที่ของเราก็คืออย่าประมาท คนเราเนี่ยตอบไม่ได้หรอกว่าลมหายใจสุดท้ายเราจะ หยุดวันไหนเวลาไหนที่ไหน ตอบไม่ได้แม้กระทั่งพ่อแม่ รักลูกหวังดีปรารถนาดีต่อลูกเห็นความเจริญเติบโตของลูก เป็นเด็ก เป็นหนุ่มเป็นสาวเจริญในหน้าที่การงาน ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย พ่อแม่ก็ไม่ได้ให้คำตอบได้ว่า เราจะอยู่กับลูกได้เท่าไหร่หรือลูกจะอยู่กับเราได้นานเท่าไหร่ไม่มีใครให้คำตอบใครได้เพราะนั้นอย่าประมาทในชีวิต คนประมาทก็เปรียบเหมือนคนตายแล้วนะคือคนประมาทเนี่ยมันจะไม่สนใจ ดูแลตัวเองดูแลครอบครัว จะไหลไปเรื่อยๆกับความสนุกสนาน กับสังคม อย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ชีวิตน่ะ มันอยู่กับเราชั่วคราว เพราะฉะนั้นที่ของเราอย่าประมาท สิ่งไหนที่มันเป็นความดีที่ยังไม่ได้กระทำรีบลงมือกระทำสิ่งไหนที่ทำอยู่แล้วก็รักษาเอาไว้ เพราะมันไม่มีใครรับประกันใครได้ว่า ชีวิตเราเนี่ย จะไปเวลาไหนจะสิ้นลมหายใจสุดท้ายลมหายใจสุดท้ายจะสิ้นสุดวันไหนเวลาไหนที่ไหน ทุกคน ไม่มีใครให้คำตอบใครได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคืออย่าประมาท สิ่งไหนที่มันเป็นความดีงามของชีวิต รีบลงมือกระทำ ความดีมันรอใครไม่ได้ ก็ขึ้นชื่อว่าความดีแล้ว รอใครไม่ได้ กาลเวลาเหมาะสมรีบลงมือกระทำ ถ้ามันเกิดประโยชน์แก่ชีวิต ทั้งวันนี้ทั้งวันพรุ่งนี้ ทั้งภพนี้และภพหน้า หน้าที่ของเรารีบทำ คุณธรรมอย่างที่สาม คือการสำรวมระวัง ระวังแปลว่าการอยู่ด้วยสติ ด้วยความรอบคอบ ด้วยความระมัดระวัง ชีวิตคนเรา สิ่งที่มันจะสร้างปัญหา มากน้อย อยู่ที่ว่าเราเนี่ย จะระมัดระวังได้มากน้อยแค่ไหน กายวาจาใจของเราเนี่ย สำรวมระวัง ให้มันเกิดประโยชน์ ทุกคนที่มีปัญหา สร้างปัญหาให้แก่ตนเอง ให้แก่ครอบครัว ให้แก่สังคม ส่วนมากจะเป็นบุคคลที่ไม่สำรวมระวัง สร้างเหตุที่เป็นทุกข์ทั้งแก่ตนเองทั้งบุคคลอื่น ที่ร่างกายเนี่ย ไม่เบียดเบียนคนอื่นเขา ไม่ทำร้ายคนอื่นเขา ไม่ให้คนอื่นเดือดร้อนเพราะการกระทำของเรา ทุกการกระทำของเราเนี่ย ที่ลงมือปฏิบัติไปแล้วเนี่ย ให้มันเกิดคุณมากกว่าโทษ สิ่งไหนที่มันเป็นโทษ ละเว้นถอยห่าง อย่าเข้าไปเกี่ยวข้อง สิ่งไหนที่กระทำไปแล้วมันเกิดประโยชน์ ตนเองก็ได้ประโยชน์ คนที่อยู่รอบข้างก็ได้ประโยชน์ สังคมก็ได้ประโยชน์ ทำสิ่งเหล่านั้น มือเท้าของเราเนี่ยพ่อแม่ให้มาเพื่อสร้างสรรค์ สร้างคุณงามความดีให้แก่ตนเอง ให้แก่สังคม ให้แก่ประเทศชาติ ใช้มือเท้าของเราเนี่ย สร้างความดีให้มาก เท่าที่สติปัญญาของเรามี วาจา คำพูดของเราทุกคำพูดเนี่ย ที่เปล่งออกมา พูดออกมา คนพูดก็ได้ประโยชน์ คนฟังก็ได้ประโยชน์ คนฟังก็มีความสุข คนพูดก็มีความสุข ปิยวาจาเนี่ยวาจาที่ไพเราะอ่อนหวาน วาจาที่เปรียบเหมือนน้ำผึ้ง น้ำผึ้งจะประโยชน์ที่ไหนก็มีประโยชน์ แต่สิ่งที่ มันเป็นพิษ ทั้งผู้พูดทั้งผู้ฟังเนี่ยก็ละเว้นสิ่งเหล่านั้นเนี่ยพูดเท็จพูดส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อ เปล่งออกมาแล้วมันให้โทษมากกว่าคุณก็ระงับ ยับยั้งเอาไว้ บางสิ่งบางอย่างเนี่ย ถ้ามันให้โทษมากกว่าคุณ สงบระงับดีที่สุดก็คือหยุดพูด เขาบอกคนเราเนี่ยที่มีปัญหาก็เพราะว่า ควบคุมวาจาไม่ค่อยอยู่ ก็บอกคนเราเนี่ยไม่ใบ้ก็ต้องทำเป็นคนใบ้บ้าง ตามองเห็นก็ต้องทำเป็นคนตาบอดบ้าง หูดีๆก็ต้องทำเป็นคนหูหนวกบ้าง ทำให้ชีวิตเนี่ย ปัญหามันลดน้อยถอยลง เขาเรียกว่าอยู่เป็น บัณฑิตเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่กระทำลงไปแล้วเนี่ย นึกถึงคุณที่ได้นึกถึงโทษที่จะตามมา เมื่อเปรียบเทียบระหว่างคุณกับโทษถ้าโทษมากกว่าคุณ ระงับยับยั้งไว้ แต่ถ้าแสดงออกไปแล้วพูดออกไปแล้วดูแล้วฟังแล้วมันให้คุณมากกว่าโทษ ก็ลงมือปฏิบัติ และจิตใจ คนเราเนี่ย การดูแลกายวาจาเนี่ย ว่ายากแล้ว การดูแลใจเป็นเรื่องที่ยาก เพราะใจเนี่ยมัน เป็นสิ่งที่ อยู่ภายในไม่มีใครดูแลใครได้ทุกคนต้องดูแลใจตัวเอง สร้างกำลังใจให้ตนเอง ปลอบใจตนเองไม่มีใครดูแลปลอบใจเราเท่ากับเราดูแลตนเองปลอบใจตนเองพ่อแม่ ก็แค่ให้กำลังใจปลอบใจ เวลาลูกมีความทุกข์ มีปัญหา ท่านได้แค่บอกแค่สอนแค่เตือนสติ แต่คนที่จะเตือนสติตัวเองได้ดีก็คือตัวเราเท่านั้น สติเนี่ย ถ้ามันเป็นของพ่อของแม่แต่ท่านไม่ได้ตาม เราทุกย่างก้าว ท่านไม่ได้ติดตามเราตลอดเวลา เพราะฉะนั้นสติมันต้องมีติดตัวตลอดเวลาเปรียบเสมือนกับคนเรามีอาวุธติดตัวนะ คนเราถ้ามีอาวุธติดตัวแล้วมันพร้อมจะนำออกมาใช้ เมื่อมีปัญหา ชีวิตคนเราเราตอบไม่ได้หรอกว่าปัญหาอะไรมันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเรา ในระหว่างทางในขณะทำงานในขณะที่เราอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเรามีอาวุธคือสติเป็นของตัวเอง มีปัญญาคอยสอดส่องคอยดูแล ว่าสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำสิ่งไหนทำไปแล้วมันให้คุณหรือให้โทษ บุคคลคนไหนควรอยู่ใกล้บุคคลคนไหนไม่ควรอยู่ใกล้ อยู่แล้วมันมีความสุขหรือมีความทุกข์ ปัญญามันจะตัวจัดสรรเองเพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติมีปัญญาเป็นของตัวเองแล้วเนี่ย ชีวิตเนี่ยถึงจะมีปัญหา ก็แก้ไขปัญหาได้ ปัญหาใหญ่ก็จะกลายเป็นปัญหาเล็กปัญหาเล็กก็คือไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นข้อที่สามคือการสำรวมระวัง กายวาจาใจของเราเนี่ย ให้มีสติให้มีปัญญาคอยควบคุมดูแลระมัดระวังป้องกัน เต็มที่ ด้วยความรู้ด้วยความสามารถ และข้อสุดท้าย การฝึกฝน อินทรีย์เนี่ย ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ย ชีวิตทุกคนมันต้องมีการฝึกพัฒนาตัวเอง ดูยังไงให้มันเกิดประโยชน์ พุทธเจ้าบอกต้องสำรวมระวัง ดูแล้วให้มันเกิดคุณ สิ่งไหนดูแล้ว เห็นแล้วมันเกิดโทษ ตัดวงจรก็คือ ไม่ต้องเห็น ฟังแล้ว ไม่สบายใจ ฟุ้งซ่านวิตกกังวล รู้แล้ว ก็อย่าได้ ฟังอย่าได้ยิน เข้าไปใกล้แล้วเกี่ยวข้องแล้ว ปฏิบัติแล้วมันเกิดโทษมากกว่าคุณก็หลีกหนีก็ต้องถอยห่าง เพราะฉะนั้นตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ของเราเนี่ย ทุกคนต้องรับผิดชอบตัวเองให้ได้ คุมตัวเองให้ได้ มันไม่มีใครมาดูแลมาคุ้มครองมาป้องกันเราเท่ากับตัวเราเอง คนเราถ้ามี สติ มีปัญญาคอยควบคุมคอยระมัดระวังสำรวมระวังเนี่ยสำรวมไว้ระมัดระวังไว้ป้องกันไว้ โอกาสความผิดพลาดจะเกิดขึ้นก็น้อย ถึงจะเกิดขึ้นก็เป็นเรื่องเล็กน้อย เหมือนโรค ถ้าเราดูแลสุขภาพร่างกายออกกำลังกายเต็มที่ บริโภคอาหารที่มีประโยชน์เนี่ย ถึงจะเจ็บป่วยก็เป็นเรื่องเล็กน้อย แก้ไขได้เขาเรียกว่าพอเยียวยาได้ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นการฝึกฝนพัฒนาตัวเองเนี่ยควบคุมพฤติกรรม ไม่ว่าการดู การฟัง การเกี่ยวข้องทางร่างกาย และ ข้างในก็คือจิตใจเนี่ย ใจคนเราเนี่ยวิตกกังวลฟุ้งคนเราก็คิดอยู่แค่สองเรื่องเรื่องอดีตกับเรื่องอนาคต อดีตก็สิ่งที่มันผ่านมาแล้วได้ประโยชน์อย่างเดียวก็คือถ้าเป็นเรื่องที่ดี ก็ทำให้เรามีความสุขเป็นบทเรียนให้เราที่จะต้อง รักษาเอาไว้ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ดีก็เป็นครูสอนเรา อย่าให้มันผิดซ้ำ เป็นบทเรียนที่เราจะดำเนินชีวิตให้ห่างไกลจากสิ่งที่ไม่ดีงาม อนาคตก็คือสิ่งที่มันยังมาไม่ถึง ก็ได้แค่วาง คาดคะเน วางเป้าหมาย แต่ปัจจุบันเนี่ย ชีวิตเรามันต้องอยู่กับปัจจุบันที่อยู่กับวันนี้เวลานี้ขณะนี้ จัดการให้ดีมีหน้าที่อะไรรับผิดชอบให้เต็มที่ อดีตผ่านมาแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้แต่ปัจจุบันเนี่ยมีหน้าที่อะไรทำให้เต็มที่หน้าที่ของเราสมบูรณ์หรือยัง หน้าที่การงานที่รับผิดชอบ ทำดีหรือยังรับผิดชอบสมบูรณ์แล้วหรือยัง ทุกสิ่งทุกอย่างทำวันนี้ เราสามารถจัดการ วันนี้ได้เท่านั้นพรุ่งนี้เราตอบไม่ได้ มันไม่แน่นอนไม่รู้ว่าเราจะ อยู่จนถึงวันพรุ่งนี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือ ทำหน้าที่วันนี้ให้สมบูรณ์ เพราะฉะนั้น ชีวิตคนเราเนี่ย จะมีที่พึ่ง ทำให้ชีวิต ไม่เคว้งคว้างไม่ว้าเหว่ ก็เพราะคุณธรรมทั้งสี่ประการ คืออย่างที่หนึ่ง ความเพียร คนเราถ้ามีความเพียรมุ่งมั่นมุมานะเอาจริง ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าขึ้นชื่อว่าความจริงแล้ว ทำจริงพูดจริง ปัญหาไม่เกิดถึงมีปัญหาก็แก้ปัญหาได้ง่าย แต่ทำหล่อแหละ กลับไปกลับมา พูดอย่างทำอย่าง ชีวิตมันไม่มีหลักเนี่ย จะทำ อะไรเนี่ยกำหนดอะไรได้ยาก มันเปรียบเสมือนกับ พยากรณ์อากาศเนี่ย พยากรณ์อย่างหนึ่ง ผลตรงกันข้ามเนี่ย ก็จะทำให้เราทำอะไรได้ยากเพราะฉะนั้นการทำอะไรจริงจังมุ่งมั่นเอาจริงเนี่ย ทุกอย่างกำหนดทิศทางได้ง่ายคือต้องชัดเจนกับชีวิต ถ้าชีวิตยังไม่ชัดเจนยังหาเป้าหมายไม่ได้ ยังสับสนวุ่นวาย ไม่รู้ว่าจะเดินหน้าจะถอยหลังจะหยุดหรือจะเดินเนี่ยทำให้ชีวิตสับสนเพราะฉะนั้นอย่างที่หนึ่งคือ มุ่งมั่นเอาจริงอย่างที่สองก็คือ ต้องมีสติ มีสติระมัดระวังป้องกันอย่าให้ไอ้สิ่งไม่ดีมันเกิดขึ้นกับกายกับใจของเรา ป้องกันแล้วมันก็ยังเกิดหน้าที่ของเราก็คือรีบแก้ไข สิ่งดีงามก็จะกลับคืนมา คนเราเมื่อแก้ไขระมัดระวังป้องกันแล้วก็สำรวมระวังให้ดี กายวาจาใจของเราเนี่ย ทำให้มันเกิดคุณเท่านั้นอย่าให้มันเกิดโทษทั้งร่างกายทั้งจิตใจ และอย่างสุดท้ายก็คือ ฝึกฝนพัฒนา ชีวิตเราเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นกับสังคมภายนอก เกี่ยวข้องอย่างไรให้มันเกิดคุณมากกว่าโทษ สรุปแล้วคำสอนในทางพระพุทธศาสนา คุณธรรมที่จะเป็นที่พึ่งของเราได้ ทุกคน ต้องฝึกฝนตัวเองพัฒนาตัวเองแก้ไขตนเอง ถ้าเราดูแลตัวเองดีแล้ว ชีวิตก็ มีความสุข จะปรารถนาจะต้องการอะไรก็สำเร็จสมหวังอย่างที่เราปรารถนาอย่างที่เราต้องการ ก็ขออนุโมทนาท่านทั้งหลายที่ร่วมฟังธรรมในวันนี้ปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้สิ่งเหล่านั้นจงสำเร็จทุกประการเทอญขอเจริญพร